อืม
เพิ่นก็ว่าเออคันลมแต่นำมันข้อยผู้เดียวแล้วข้อยสิโอนเงินให้เพิ่นว่าเราก็เลยว่าเอ้าคันเจ้ารับดูแลเราก็ลมแต่นำเจ้า
โอ้เจ้าก็ตอบสิ
แล้วเพิ่นก็บ่ได้เว้าเรื่องเงินเรื่องหยังดอกเพิ่นก็ มีแต่อยากลมนำซื่อหั้นแหละ
อืม สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขสุขคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมาพบมาพอสาวนวลมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็มาหาทางอ่าน้องเปรียเพิ่นน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะมี เอฟ ซี เพิ่นอยากได้เบอร์หรือว่า Facebook ของน้องเพิ่นละเนาะก็เลยว่ามาหาน้องเพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นโอ้เพิ่นลมนำกันแล้วก็ขอกันเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย อ่ากับมานี่ก็ทางชาวน้อยก็ได้โทรได้ดินนำน้องเพิ่นแล้วเพิ่นพี่น้องก็ทางน้องเพิ่นบ่อยู่เนาะชาวน้อยก็เลยสินั่งรออยู่นี่เพิ่นพี่น้อง ก็ทางน้องเพิ่นอยู่เฮือนในพู้นเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่เฮือนในเนาะมีเฮือนในอีกอยู่พุ่นเนาะข้างในพู้นชาวน้อยก็อ่าสิเข้าสิรอเพิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดยก็ได้ยินว่าทางน้องเพิ่นก็บ่สำบายแน่เพิ่นพี่น้องเอ้ยโดยก็ชาวน้อยก็สิโอสิลมดินนำน้องเพิ่นนี่ก็น้อยก็สิได้ กลับตาเมื่อเพิ่นพี่น้องเนาะโดยอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องก็บ่เว้าได้ใหญ่ห่างทางสนวนก็สิเข้าไปหาน้องเพิ่นเด้อเนาะโดยพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสนวนก็มาหาทางน้องเปียเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็มานี่ก็ จังใดเพิ่นก็นั่งรอท่าอยู่นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะสบายดีล่ะ
สบายดี
อืม อยู่ไรบ่ได้ไปทางใดบ่
บ่บ่สำบาย
บ่สำบายจักมื้อเลย
โดย สามมื้อแหละ
อืมสามมื้อเลยได้กินหือกินยาอยู่บ่
โดย กินแล้ว
อืมเป็นจั่งใดตอนนี้ ไข้แน่แล้วบ่
โดย มีแต่เจ็บคอ
อืมเจ็บคอ แล้วต้มน้ำร้อนน้ำอุ่นกินอยู่บ่
โดย
อืมโดย ก็กินอันนั้นนำ <coughs> กินมะนาว
ยังบ่ได้กินหมากนาว
มะนาวนะอ้าปากแล้วก็บีบ
โดย
จ้ำเกลือน้อยๆบีบลงไปแล้ว
โดย
อืมแล้วก็น้ำอุ่นน้ำอุ่นกับน้ำร้อนได้ดีแหละ กินราดลงราดลงล้างลงไข้แน่โทรหามาได้ไข้แน่ได้เอื้อยก็เฮ็ดแบบนั้นเอื้อยก็เจ็บคือกัน
อืม แม่น อืมโดย
อืมเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนเลยค่ะ อืมเนาะคนไข้คนหนาวได้พ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นจั่งใดล่ะ ฮะหลังจากเว้ากับเอื้อยแล้วเงียบบ่หรือว่าแนวใด
<laughs> แบบบ่นะแบบเพิ่นแบบใด เพิ่นถาม <laughs> มันบ่เข้าใจกันนั่นแหละก็เลยบ่ได้ลม
หึ อ้าวคือว่าบ่เข้าใจกันนั่นน่ะ
จักบ่รู้คือกันเวลาเพิ่นแชตมาเพิ่นก็ถามไปแต่เรื่องอื่นแล้วก็บ่ได้คุย
อ้าวอันที่เพิ่นว่าสิเบิ่งสิแยงแล้วก็เพิ่นสิดูแลเจ้าหั้นใด
แม่นเว้าอยู่แล้วก็ แล้วก็เงียบไปเลยนะแล้วก็บ่ได้คุย
อ้าวเนาะสร้างว่านี่แหละคนเรา
โดย แม่น
ดูนะ ฮู้หน้าบ่ฮู้ใจ
แม่น
อืม ช่างว่าเอื้อยก็คิดว่าเจ้าได้เจ้าหยังนำเพิ่นแล้วซี้ดอก
บ่ได้คุยเลยซุมื้อนี้
อืม บล็อกเพิ่นถิ้มแล้วบ่หรือว่าแนวใด
โดย
อ้า บล็อกถิ้มแล้ว
บล็อกแล้ว โดย
อ้า จึงว่าจั่งใดคือว่าบ่เข้าใจแนวใด
แบบเพิ่นตั๋วหั้นน่ะ
เพิ่นเว้าตั๋วนี้ตั๋วหั้น
โดย
โอ้ เว้าง่ายง่ายก็คืออยากยั่วน้องไปก่อนแม่นบ่
แม่น เพิ่นก็ว่า เอ้อ อยากให้ไปอยากเฮ็ดบัตรแล้ว เพิ่นก็บ่ได้คุยเลย ลงน้องแล้วว่าว่าบ่อยากไปน้องว่าแบบมีไผอยู่นำพ่อนำแม่ แล้วเพิ่นก็เว้าว่า
อืม
คันบ่มาก็บ่ได้ เพิ่นก็เว้าซี้น้องก็เลยว่าก็อย่าแหละน้องก็ว่า
อื
เพิ่นอยากให้ไปพู้
ม มันถือว่า อั่น เอา อั่น ตัวเราไปแลกก่อนจึ่งได้เงินได้คำมา
แม่น โดย
โอ๊ย มันก็บ่งามเดะล่ะเอ้ย บ่เอาแบบนั้นเนาะ
โดย โดย
อืม เอื้อยก็ว่าแล้ว อยู่อยู่เพิ่นก็สิแบบมาแบบให้เราฟรีทุกอย่างมันบ่มีน้อยหนักเนาะ
โดย
อืม ช่างเป็นแท้ โอ้ เพิ่นแบบว่าเว้าคำเดียวว่าถ้าบ่มาหาแล้วบ่เอาเงินเอาหยังให้
แม่นแม่น เพิ่นว่าแบบโอนมาให้ลูกน้องแล้วแบบย้านว่าน้องอะตั๋วแบบบล็อกเพิ่นเลยซี้นะเพิ่นว่า
อื
เพิ่นเคยเห็นแล้วเพิ่นว่าคนลาวนั่นเพิ่นว่า
ม
น้องก็ว่าโอ๊ยบ่เชื่อแล้วก็บ่เป็นหยังน้องก็ว่า
เอ้า แม่น น้องก็ตอบเพิ่นว่า เอ้า ถ้าว่าอ้ายเคยเจอ อั่น แบบนี้มาแล้วก็บ่ต้องเชื่อใจไผ
โดย
เออคือน้องนี่ก็เว้าตามตรง
ก็บอกเพิ่นแบบนั้น
เว้าอยู่แล้วว่าแบบนี้
โดย แม่น
อืม
แบบที่บอกไปก็แบบบ่ได้ว่าให้เชื่อแต่ก็แบบให้คุยลองคุยเบิ่งก่อนน้องว่า
แม
เพิ่นก็ว่าโอ๊ยเห็นหลายคนแล้วเพิ่นว่าโอนเงินไปให้แล้วก็แล้วเลยเพิ่นว่า
่น
น้องก็โอ๊ยบ่เป็นหยังน้องว่า
อืม ช่างเป็นเนาะล่ะเนาะ อะ จั่งใดก็ให้เจ้าคุยกับอ้ายคนหนึ่งเด้อ เจ้าสิเอาเบอร์ให้เพิ่นหรือว่าเพจ
โดย
LINE ก็แล้วแต่เรื่องของเจ้าเนาะ เอื้อยก็บ่ได้แจกเดะ
โดย โดยแม่นแหละ
เพราะว่าต้องถามเจ้าก่อนเนาะ
โดย
โดยนี่แหละคุยกับเพิ่นนั่นล่ะเด้อ น่ะเพิ่นโทรมาพอดีเลยนี่ โดยอ้ายสบายดี โดยโดยสบายดี
ครับสวัสดี
อ่า คุยกับ อ่า น้องเปียได้เด้อ
ครับสวัสดีครับ
โดย โดย อ่ะ น้องเปียคุยกับเพิ่นเด้อ
โอ้ย
สิแจกหยังก็แล้วแต่เจ้าเด้อ
สัญญาณบ่อยากดี โดย สบายดี
ครับสบายดีครับ
โดย
เป็นเฮ็ดหยังน้อ
มานั่งเล่นนำเอื้อยนวลเพิ่นนี่แหละ
บ่ได้ไปเฮ็ดหยังบ่
บ่ได้ไป บ่สำบายสามมื้อแล้ว
อ๋อเฮ็ดงานจั่งใดซุมื้อ
หาหน่อไม้ขายกับเอื้อย
ได้ดีอยู่บ่
ก็พอได้ขายอยู่
มันเขาสิติดต่อมาเล่นนำหาเฟซหาบ่ LINE หาบ่เห็น
อ๋อ โดย โดย
ให้น้อง ให้น้องเปียบอกเพิ่นได้ก็ได้ ถ้าว่าอยากให้เพิ่นก็
เอาเอาน้องเปียให้น้องเปีย
สิเอา
ทักมาเลยทักทักมาเองได้บ่
โดย โดย เดี๋ยวเราเอาเฟซเจ้าก็ได้
เดี๋ยวให้น้องทักไปหาก็ได้เด้ออ้ายเด้อ
แล้วเดี๋ยวเราสิทักไปหาก็ได้เด้อ
เออให้ให้หลานโทรหาให้หลานทักมาหาเด้อ
โดย โดย
กินข้าวกินข้าวเที่ยงกันหรือยัง
ยัง
อ๋อ
ถ้าเบิ่งเด้ออ้ายถ้าเบิ่งเด้อน้องทักหาเด้อ
ครับครับ
เข้าบ่หรือว่าแนวใด
สัญญาณบ่อยากดีอยู่นี่
หึ
สัญญาณบ่อยากดีอยู่นี่
บ่เจ้าใช้หลักหยังล่ะ
หลักเจ็ด
โอ้หลักเจ็ด
แล้วแหละ <laughs> คันเป็นแบบซี้ก็แล้วเลย
ได้แล้ว เห็นอยู่บ่ อ้าว
มันขึ้นสีขาว
เฮ็ดได้ไดล่ะบ่ได้เลย
มันต้อง ต้องเมือบ้านพู้นมันจั่งได้ มันจั่งมีสัญญาณ
หากมีอยู่บ่เงินเน็ต
มี
อืมจดเพิ่นไว้
โดย จื่ออยู่
ย้านแต่อั่น <laughs> ย้านแต่เจ้าหั้นแหละสิบ่จื่อและทักไปยาก
จื่ออยู่
ถ่ายเอา
สัญญาณบ่มีอยู่นี่มันก็เลยยาก
อืมถ่ายเอา
โดย
คุยกับอ้ายเพิ่นก็ได้ <laughs> คุยกับเพิ่นก่อน <laughs> คุยกันจักนิดจักหน่อยอยู่ไส
เฮ็ดอิหยังอยู่เนี่ย
ทำงานหยังก็ถามไปโลด
อ๋ออยู่บ้านซื่อล่ะบ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้ทำงานบ่
สองสามมื้อแล้ว บ่คือเฮ็ดบ่ค่อยได้เฮ็ดดอกโดนเฮ็ดครั้ง
โดย
ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดหยังหรอกก็เฮ็ดงานอยู่บ้านก็ตลอดนะก็งานก็มีเกือบทุกมื้อล่ะ
โดย โดย
ย้ายเข้าทั้งหมด
เพิ่นถามเรื่องข้าวเรื่องน้ำหลาย
อ๋อ ก็
<laughs>
ไปหาหน่อไม้มาซื้อกิน เมื่อได้กินก็ได้กิน
บ่ได้มีนาให้ไปบอกเพิ่น
บ่มีไร่บ่มีนา
แม่น
อ๋อคลื่นมันบ่ค่อยดีนะทั้งฝั่งคือกันกับ
มันสัญญาณอยู่พี้แหละบ่ดี
สัญญาณทางพี่บ่ดีอ้ายเอ้ย
โดย
มาอยู่ฝั่งไทยมันก็บ่ได้เฮ็ดยากว่าเขาชีวิตมันบ่อยาก
อ๋อ โดย
หายบ่อยากมาเฮ็ดงานฝั่งไทยก็
อยากไปอยู่แต่ยากนำพ่อแม่
โอ้พ่อแม่ก็ส่งเงินไปเพิ่นแล้ว
บ่มีไผอยู่นำเพิ่น
ส่งเงินไว้เพิ่นเอาแล้วอยู่บ้านเราก็บ่สู้อยู่ฝั่งไทยเด้
แม่นแหละ
มันยากนำเงินเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์ยาก
ฝั่งไทยก็พอได้ใช้อยู่เดะมีเงินก็ได้หลายบาทอยู่ พากินข้าวเที่ยงกับหยัง
กินกับแกงกบ
โอ้ยคือหายากอยู่ผม
แกงกบ อ่อมกบ <laughs> เคยกินอยู่บ่ซั้นดอกน้องเปีย ถามเพิ่นอยู่เคยกินอยู่บ่
เคยกินอยู่บ่แกงกบ
เคยอยู่ เคยกินอยู่ ก็หลายปีแล้วเนาะบ่ค่อยได้กินเท่าไหร่
โดย
อ้ายเพิ่นเฮ็ดเวียกบ่ล่ะ คือเสียงแชด
บ่ได้เฮ็ดแล้ว
ๆ อ้าวบ่ได้เฮ็ดเสียงอิหยังซะ <laughs>
ต่อสัญญาแล้วล่ะบ่
โอ้
เดือนหน้าเดือนหน้าค่อยสิมีงาน เดือนหน้าค่อยสิได้เฮ็ดงาน
เจ้าเฮ็ดงานหยัง
อ๋อไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเฮ็ดอ้อยเฮ็ดสวนอ้อยเฮ็ดหยังนี่ล่ะ
อืม โดย
แต่ว่าค่อยมีเวลาดอกก็ที่
โดย
วันงานเฮ็ดงานตลอดช่วงนี้ เอารถเอารถออกไปเกี่ยวข้าวรับจ้างเพิ่นนะ
อืม
แถวเพิ่นมีรถเกี่ยวบ่ทางลาว
บ่มี แถวนี้มันไร่นาไร่น้อย มันบ่ได้จ้างรถ
มีบ่รถเกี่ยวแถวเพิ่นมีบ่
มีอยู่แต่ว่ามันอยู่ไกล แต่แถวบ้านน้องนั้นบ่มี
แต่ไปรับจ้างบ่
เพิ่นก็เป็น เอฟ ซี ล่ะเอ้ย เอฟซี
โดย
เพิ่นอยู่สิได้แหละเอื้อยก็ลืมเด้เพิ่นว่าอยากคุยกับน้องเปียว่าซั่นนะ
โดย
ขออ่าเพจหรือว่าเบอร์โทรน้องแหน่ว่าซั่นแถวใดแหน่
โดย
อืมตามมาเยี่ยมมายามอีหล่าแหน่หลานเจ้าหั้นแหละเนาะ
โดย
อืม ก็คือเอื้อยเว้าหั้นแหละถ้าว่าผู้ใดเว้าบ่ถูกหู แล้วก็เว้าบ่ม่วนกับเราและมันบางแบบประโยชน์ส่วนตัวหรือว่าร่างกายของเราแล้วก็บ่ต้องไปล่ะเอ้ยเราก็ใหญ่ส่ำนี้แหละเนาะ
โดย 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 แม่น
อา รู้จักส้นรู้จักหาง ถ้าว่าเพิ่นมาด้วยอ่าเต็มใจหรือว่าบริสุทธิ์รักแพงเราอีหลีเราก็รับเพิ่นได้เนาะ
โดย
อืม ถ้าเพิ่นมาบ่ถูกต้องเราก็บ่เอาล่ะเอ้ย อืม เราก็อยู่ส่วนส่ำเราอยู่ได้นี่แหละเนาะ
โดย
อืม ก็คือเพิ่นนี่ก็อยากให้น้องไปก็บ่ต้องไปดอกมันบ่จบบ่งามเรื่องนั้นก็บ่รู้ว่าจิตใจเพิ่นเป็นเป็นแบบใด
แม่น
บางทีอ่าสิดอกไปขายหรือว่าไปต่างประเทศก็มีเดะ
แม่นแหละ
เนาะอืม
โดย
เอื้อยก็เว้าตามนี้ล่ะ เพราะว่ามันดีแล้วเจ้าอั่นบ่ได้ ลงโตนำเพิ่นแบบเชื่อใจเพิ่นนั่นนะ
แม่น
อืม แต่ทีแรกได้เชื่อใจเพิ่นอยู่บ่
อื้อ
อื
เพิ่นแบบทักมามันก็แบบบ่คือแล้วหั้นนะ
ม โอ้ เว้าสิแปลกๆบ่
แม่น เพิ่นก็ถามเรื่องแบบโสดบ่โสดไปว่าซั้น
อืม
ถามเรื่องส่วนตัวหลายกว่า เพิ่นบ่ได้ถามเรื่องแบบเป็นอยู่หั้นนะ
อืม คนก็ล้นเนาะ เว้าได้ก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวโสดนี่สิเจอหลายคนอยู่ที่เปิดใจ
แม่
อืมมีคนดีและคนชั่วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันก็จิตใจแตกต่างกันเนาะมันก็บ่คือกันทั้งนั้นอืมส่วนหลายแบบอันมีอยู่บ่แบบว่าแก้ผ้าให้อ้ายเบิ่งแหน่ถ่ายรูปให้อ้ายเบิ่งแหน่มีบ่
บ่มีอันนี้
อืมเซาได้ล่ะเอ้ยนั่นน่ะ
แม่น
เนาะมันบ่งามเดี๋ยวเขาสิประจานเราในนี้ในนั้นนะ
โดย โดย
อืมสร้างเป็นเนาะพ่อแม่พี่น้องมีแต่ว่าโสดบ่หรือว่าเป็นแม่ฮ้างบ่ยังบ่เชื่อเนาะ
แม่น เพิ่นไปหลิ้นอยู่บ่เพิ่นก็ถาม คันไปหลิ้นแล้วบ่ลมนำเพิ่นก็เว้าซี้
โอ้เพิ่นให้เจ้า
แม่นเพิ่นว่าโอ้
อ้าว
มันก็เลือกบ่ได้เนาะชีวิตเราว่า หมู่ชวนก็ไป
อืมชีวิตก็บ่ว่าแหละเราก็เป็นสาวโสด
โดย โดย
ส่วนเจ้าก็บ่รู้ว่าเจ้าเป็นคนแบบใดหรือว่ารักเราจริงบ่
แม่น
อีกอย่างก็เจ้าก็บ่ได้มาหมั้นมาหมายเราแม่นบ่
แม่น
อืมห้ามหวงบ่ได้ตัวนี้นะ
โดย
ก็คือเราก็สิห้ามหวงเพิ่นก็บ่ได้เพราะว่าคนละอยู่ต่างละประเทศเดะ
แม่น
เออไปสิเฮ็ดชั่วหรือดีมันก็เรื่องของเพิ่นแม่นบ่เราก็บ่เห็นนำอีกเนาะ
โดย โดย
อืมสร้างเป็นเนาะล่ะก็คือว่าแหละตอนนี้เด้ฉันยังมีอยู่บ่คนคุยคนหยังน่ะ
บ่ บ่มีเลย
อืมบ่มี
โดย น้องนี่แหละบ่ลมนำ
อืม บ่ลม
โดยเพิ่นเว้าแบบ เว้าคือน้องว่าแหละ เพิ่นก็อยากเว้าไปแต่เรื่องส่วนตัวหลายกว่า
คนคนที่อันอันน้องว่าว่าเพิ่นสิดูแลหั้นบ่เว้าเรื่องนี้
โดย
อืมแต่คนอื่นน่ะบ่มี
โดย
อืม
เพิ่นก็ว่าเออคันลมแต่นำอั่นข้อยผู้เดียวแล้วข้อยสิโอนเงินให้เพิ่นว่า เราก็เลยเว้าเอ้าคันเจ้ารับดูแลเราก็ลมแต่นำเจ้า
โอ้เจ้าก็ตอบซี้
แล้วเพิ่นก็บ่ได้เว้าเรื่องเงินเรื่องหยังดอก เพิ่นก็มีแต่อยากลมนำซื่อหั้นแหละ
อืมแต่ทีแรกเว้าให้อุ่นใจซื่อๆเนาะ
โดย
เพิ่นว่าสิซื้อรถซื้อหยังให้เจ้าได้เนาะเว้าดุนน่ะเนาะ
แม่น โดย
อืมเอื้อยก็ว่าดีใจนำคันมาครั้งนี้เพราะว่าอ้าวไปหลายต่างเลยคนละเรื่องเลยเนาะ
โดย
อืมสร้างเป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืมเป็นญาติทางน้องเพิ่นบ่ทางแม่เพิ่นบ่ล่ะ
แม่น
อืมเพิ่นมาหยังน่ะ
จักเดะเพิ่นจะมาว่าหยัง
อืมเป็นเอื้อยหรือน้อง
อันนี้น้องเพิ่นผู้เสื้อแดงแดง
โอ้น้องสาวผู้นั่นบ่
โดย
อืมเจ้าก็บ่ได้นอนอยู่นี่บ่ล่ะไปทางใด
บ่ เมือนอนอยู่เรือนพู้นแหละ
เป็นไข้แล้วเมื่ออยู่นำแม่
โดย
อืมนอนผู้เดียวบ่ได้เดะเป็นค่ำกลางคืนเนาะ
โดย
อืมเราก็เป็นผู้หญิงอีกนอนผู้เดียวบ่ได้อันตรายปกติเดะสะนอนนำหลาน
แม่น นอนกับหลานกับเอื้อย
อืมบัดนี้น่ะเอื้อยอะก็เมือนอนใน
แม่น
โอ
เมือ้เบิด
เมือเบิด
โดย
อืม ก็เลยบ่บ่กล้านอนผู้เดียวเนาะ
โดย
อืม จั่งใดก็ให้เซาไวๆล่ะเอ้ยสู้ๆต่อเนาะ
โดย
อืม มื้อนี้ก็เอื้อยก็มาลิ้นแล้วก็ถามคำ เอฟ ซี เพิ่นแหละหลายมื้อแล้วเพิ่นก็ได้ทักมาหาเอื้อย
อืม
บ่มาก็คือว่าหั้นแหละเนาะ
<chuckles> โดย
อ่า เดี๋ยวเพิ่นสิว่าขี้แล้งน้ำใจใจบ่งบบ่งามหั้นล่ะ เราได้เฮ็ดตามนี้แล้วก็เฮ็ดไปให้มันสุด
โดย
อาจสิเป็นแนวใดก็เรื่องอ่าขึ้นอยู่กับสองคนหั้นแหละเนาะ เพิ่นก็คุยลิ้นคุยหยังหั้นแหละ
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นเห็นในคลิปเอื้อย เพิ่นก็เลยว่าอ่าอยากได้อันเพจหรือว่าเบอร์โทรน้องเพิ่นว่า
โดย
ทางน้องก็บอกเอื้อยก็บอกอยู่ได้ว่าอันให้ไปเบิ่งในคลิปเด้อว่ะ
อ๋อโดย
เพิ่นก็เลยว่าอืมสงสัยเพิ่นบ่มีเวลาว่างเนาะจั่งใดก็ทักหาเพิ่นนั่นแหละลางเทื่อเพิ่นมีอ่าแนววิเศษวิเศษอ่าของต้นของฝากฝากมาทางพู้นก็บ่แน่เดะล่ะเนาะ
โดย โดย
อ่า <laughs> คนเรามันก็บ่รู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่พูดว่าหน้าตาขี้เหร่ก็จิตใจเขางามเดะล่ะเอ้ยอืม
แม่นโดย
บางคนก็หน้าตางามก็จิตใจขี้ร้ายก็มีเนาะเราก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นมาแบบใดแม่นบ่
แม่น
อืม อืมอืมๆอ่ะก็บ่มีหยังหลายเอื้อยก็ได้ซื้อข้าวต้มขนมมาสิซื้อแนวกินข้าวปุ้นมาให้เจ้าแต่ย้านมันบูดหลาย
โดย
ไกลเนาะ
แม่น
อ่ะ
ขอบใจเด้อ
อืมไปกินอุ่นท้องเนาะ
โดย
เป็นอันอิหยังล่ะไส้อิหยังล่ะอ่าไส้ไส้เผือกบ่คือไส้
<chuckles>
อืมคือขาวๆบ่ข้อยว่าแม่นบ่ไส้บักพร้าวอย่าว่าน้องเพิ่นแห้งคอเออไส้เผือกให้อยู่ซะอืมซื้อข้าวต้มขนมมาฝากน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยจักสิซื้อหยังกับข้าวกับน้ำก็ย้านมันบูด
แม่นใส่เฝือก
อ่ะสิประมาณนี้ล่ะล่ะเอ้ยจั่งใดก็มีเวลาว่างก็ทักหาเพิ่นแหน่เนาะเราก็บ่ขี้เหร่น้ำใจก็คุยไปหั้นแหละ
โดย โดย
เทื่อว่าเพิ่นมีนี่มีหั้นเป็นพี่น้องหรือญาติๆกันก็แล้วแต่เนาะบางทีเพิ่นก็สินับถือแบบน้องรักหรือว่าเป็นอ้ายรักจั่งซี้ก็มีเด้อ
โดย
อ่าโดยโดยอ่ะก็สิประมาณนี้ล่ะทางเอื้อยก็สิได้กลับก่อนเด้อ
โดย
โดยหายไวๆเด้อไข้
โดย
โดยสบายดีล่ะ
สบายดี
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวนวลก็ได้โอได้ลมน้ำน้องเพิ่นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยกะน้องเพิ่นก็นั่งอยู่นี่ล่ะกระท่อมน้อยนี่ล่ะเนาะโดยก็ได้โอได้ลมได้ดีน้ำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องก็ที่ผู้เพิ่นเคยว่าสิเลี้ยงดูน้องแล้วก็เบิ่งแยงน้องเพิ่นเนาะว่าสิโอนเงินโอนคำมาให้น้องเพิ่นแล้วก็ดูแลน้องเพิ่นประมาณอยู่อายุเพิ่นประมาณห้าหกสิบแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกลับมานี่ก็ไปไล่ต่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นว่าเว้าบ่เข้ากัน เพิ่นหึงเพิ่นหวงประมาณนี้เนาะอ่าสาวนวลก็บ่ฮู้คือกันเรื่องนี้เนาะเพราะว่าสาวนวลบ่ได้ติดต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นติดต่อหากันเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอ่ามื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็ได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะก็สิประมาณนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็จังได๋จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าชื่นชอบแล้วเนาะโดยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพ่อแม่พี่น้องก็เห็นโฆษณาของสาวนวลก็อย่ากดข้ามเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิ่งจนจบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็สำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี